สวัสดีครับผมมหาแหม่งครับวันนี้มาเกี่ยวข้าวกันครับผม ห้าเจ็ดนะครับวันนี้ ยี่สิบไร่เศษๆนะครับผม มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่กันนะฮะ อยู่กันที่ ลาดบัวหลวงครับวันนี้ กับอู่ปานเจริญการช่างนะครับผมเราตรงไซน้อยเรานี่เองนะฮะวันนี้ข้าวล้มตรงหัวแปลงนิดหน่อยนะฮะ ก็เก็บเกี่ยวกัน เดี๋ยวไปเดินชมบรรยากาศนะครับ ข้าวแห้งสนิทดีนะครับวันนี้เกี่ยวกัน ได้ข้าวปลูกราคาดีหน่อย เจ็ดพันปลายครับผม เจ็ดพันเจ็ดครับผมเขาปลูกตกลงกันนะฮะแต่ถ้าข้าวตี ข้าวลงสีมาตีได้ที่ประมาณเจ็ดพันสองครับวันนี้ ห้าเจ็ดครับผมราคาดียืนไม่ตกนะฮะ แต่สายพันธุ์อื่นนะครับผมตอนนี้ รู้สึกว่าจะลงอยู่หกพันกลางๆนะครับผมหกพันสาม หกพันสอง ฮะ แต่ตัวนี้ห้าเจ็ดนะครับผมข้าวรวงสวยเม็ดสวยนะฮะ ราคาดีอยู่นะครับผมได้อยู่ที่เจ็ดพันนิ่มๆนะฮะ บรรยากาศนะผมทุ่งนาสวยๆเลยนะครับผมวันนี้เกี่ยวข้าวดีเลยนะฮะ แดดไม่ร้อนมากครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้สัก กี่เกวียนนะฮะ วันนี้อยู่กับเราเลยนะครับผมเนี่ยปานเจริญการช่างครับผมวันนี้เกี่ยวสองคันนะฮะ คันหนึ่งเก็บหัวแปลงไปแล้วนะฮะ อันนี้ขึ้นงานไปแล้วครับผม อันนี้ขึ้นไปแล้วเจ็ดแปดอุ้มนะฮะ อุ้มหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ สองตันเศษๆนะสองตันสองสองตันสี่นะฮะแต่ไม่เต็มไม่ปัดนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูข้าวกันครับ ข้าวนี้สวยมากเลยครับ ดูรวงข้าวครับผม สุดยอดครับ สายพันธุ์ห้าเจ็ดนะฮะ ถือว่า สวยบาดใจก็แล้วกันนะฮะ สุขเสมอครับวันนี้ โรคน้อยราน้อยนะครับผมไม่ค่อยดำไม่ค่อยด่างนะครับผมราคาดี โอ้บรรยากาศดีเลยพี่ <laughs> สวยข้างในนี่
สวยไหม
สวย
นี่ว่าสวยเนาะ
เออ
เนี่ย
ข้างกลางสวยนะ
โอ้ย แต่แต่ตอนนี้ไม่น้อยใจเพราะว่านี่ที่ที่ไปออนมาเที่ยวแรก แต่ถือว่าใส่นะไม่ใช่ไม่ใส่ใช่เที่ยวใช่ใช่ข้าวข้าวเล็ก
อืม
ตอนท้องดิใช่ตอนท้องใส่ ตอนกำลังบำรุงอ่ะ เออไม่ใส่ตอนตอนนี้ก็ดี
อืม
มันได้
อย่างงี้พี่ว่าบางปะ
อ่ะอย่างเงี้ยนะ
อ่า
ใจอยากได้สภาพเนี่ย มัน
กำลังดีนะ
อ่าทุกทีมันจะบางวันนี้น้อยๆตอนนี้ถือว่าไม่บาง
แต่สวยจัดเลยเอาจริงๆไม่ค่อย
สวย
แทบจะไม่เรียกว่าไม่ดำไม่ด่างเลยก็ว่าได้นะเนี่ยเออ
ใช่ เที่ยวแรกฉีดไอ้นี่ไงที่ที่บอกไอ้อะไร
เออเออ
ไอ้นั่นอ่ะ อาออติว่า ก็ดูดินี่นี่ใส่แค่อามูเล่ใส่สามสิบใช่ไหม ไออาติว่าก็ใส่สามสิบเนี่ย
ปกติเขาแนะนำห้าสิบได้
อ่าอ่าเนี่ยแต่ตอนเนี้ยมันมันก็มีมั่งมันก็ต้องมีมั่งอ่าใช่
อืม มีมีบ้างใช่ครับ ยอมรับได้ก็โอเคแล้ว มาแล้ว ข้าวอย่างนี้เกี่ยวง่ายด้วย
อ่า
มันยืนต้น แต่เสียอย่างหนึ่งมันไม่มีหนูแล้วนะ <laughs> อันนี้มีทีมงานมาจับหนูด้วย
เออ
ไม่ค่อยมีมั้งเนาะ
เพราะหน้านี้ไม่ใช่หน้านี้นุ่งกำลังออกไข่
เออ มันกำลังอ่ามันกำลังลูกกำลังลูกเล็ก
หน้านี้ว่า มีหนูพูดอยู่
อืม โอ้นี่ฟางก็นิ่มดีเลย
เนี่ยเขาเขาจองเขาจองไงนะ
พันนี้มันเหมือนแค่
ตาตำรวจตำรวจอะ
เออ อัดใช่ไหมฮะ
อัด
อืม
วันต้องวันเนี่ยเข้าเข้ามาอัด
เนี่ยดีมากเลยสะอาดเปี้ยเลย
อ่าฟางนี้ก็ชอบเขาบอกฟางฝึกห้าเจ็ดตามหนึ่งเนี่ยข้าว
ไม่ อืม แล้วมันมันมันสวยไง
ใช่
ฟางสวยนิ่มด้วย
นั่นแหละ
ไม่ค่อยร่วงไม่ค่อยอะไรเลยนะ
เจ้าเนี่ยไม่ต้องกลัวเราเนี่ยเข้าเกี่ยวเข้าไปเรื่อยๆ
เกี่ยวสะอาดมากเลย
เข้าเกี่ยวเรื่อยๆเนี่ย
อืม
ถ้ามันร่วงมันไม่
ไม่ค่อยมีเลย
เออ
เกี่ยวสะอาดมาก
เดี๋ยวรุ่นหน้า หน้าจะลงต้องต้องใส่อีไปออนอีตอนอีตอนนี้เนี่ย ตอนรับรวงอะลูกว่ายอะ
ใช่ ใช่ครับพี่
อ่า
มันทดลองมาเรื่อยไงว่าช่วงไหนจะดีบ้างแต่ที่แต่ที่เห็นผลเนี่ยตอนแรกอ่ะก็คือช่วงนี้แหละช่วงช่วงแต่กอนี่แหละหนึ่งอ่ะเห็นผลแน่
อ่า ใช่นี่นี่ก็ใส่นี่ก็ใส่
แล้วสองก็ท้องอืม สรุปแล้วคือเหยาะไปเรื่อยดีกว่า
ใช่ตีว่าใส่รอบอีเนี่ยใส่สองรอบอีนู่นใส่รอบเดียว
เหยาะ อืม อืม
ในบ้านเพราะว่าเราจะลองดูแตกต่างกันยังไง
เนี่ย ความแตกต่างเนี่ย
อ่าพอมารอบสุดท้ายนี่ใส่ไอ้นั้นหมดเลย
แต่ข้าว ข้าวมันพันธุ์เดียวกันใช่ไหมล่ะอืม
ใช่ มารอบสุดท้ายเราใส่นี้หมดเลยอีไบออนนั่นน่ะที่รับลูกว่ายนะ
อืม ครับ
วันนั้นเลือดตามฟ้าพอดีใส่
<laughs>
ฟ้าละทั่งละทั่งไปเลย อีนี่อี ใต้ฟ้าละทั่ง แต่อีนุ่นออกใบเขี้ยว
เขาต้องการให้เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับ
ข้าวสมบูรณ์นี่นี่นี่ก็ถือว่าใบใบไม่นั่นน่ะ
ข้าวข้าว อันนี้ใบไม่ไหม้หรอกใบก็ยังเขียวสดเพราะว่าห้าเจ็ดมันหลบรวงอยู่แล้วไง
ใช่ อ่า
ข้าวพันธุ์นี้มันต้องอยู่ใต้ใบเอ้ยอยู่บนใบ สวย เห็นว่ารวงเล็กๆอย่างนี้นะไม่ธรรมดานะน้ำหนักดีขนาดเลยเนี่ย
คนตัดเนี่ยเขาบอกแกง
เออ
แกง
อย่างนี้
แต่ดูแต่ดูก็เดินชอกไม่ไม่เดินรูดเลยเข้าเข้าเดินแวกแวกไปเลย
กัน อืม ไม่เป็นร่องเลย
อืม
เขามาเก็บเองเหรอครับเนี่ย
ฮะ
เขามาเก็บเองเหรอครับ
ใช่ เขามาเก็บเองก็เข้าข้อแค้นไงเขาเขาอยากได้เขาเห็นไงว่า
เออ
เท้ามันสวย
อ่า
ก็สวยจริงอ่ะก็ดู
ใบอะไรนะพี่ ยาวขึ้นมา
ไอ้นั่นนะ
เออ
อ้าวไม่รู้น่าจะเป็นข้าวปน
นั่นน่ะสิ
น่าจะเป็นข้าวปนเขาเก็บเก็บไม่เกลี้ยงเขา
ผม เขาเอาแต่รวงลงมั้งนี่
ใช่ ถ้ามาเก็บเมื่อวานแล้ววันนี้ไม่วันนี้ไม่เสร็จเขาก็มาเลยไปตามหน้าหนึ่งเลือหน้าริม
อืม อืม
แล้วคนนี้ก็ไปเก็บในบ้านแล้วในบ้านก็เสร็จไปแล้ว
อ๋อ ในบ้านไปได้กี่วันแล้ว
ในบ้านแปลงเนี่ยจะเกี่ยววันที่สิบเอ็ดหรือสิบสองเนี่ย
ครับ
ในบ้านเนี่ยห้าเจ็ดเนี่ยเหมือนกันแต่แต่ในบ้านจะ
ก็ไวเหมือนกันนะ
อ่า
พี่หว่านต่างกันกี่วัน
เจ็ดวัน
เออก็ก็ได้อายุเลยนะอันนี้มันกี่วันแล้วพี่ในแปลง
เนี่ยนะเนี่ยวันนี้ร้อยสิบสามวัน
เออ ร้อยสิบสาม เอาเรื่องเหมือนกัน <laughs> ครับ
เพราะเราเข้าเกี้ยวแก้หน่อยไงถ้าเราไปค่ายลานเองเราก็กล้าว่าจะเอาราคา
อืม
ถูกไหมอ่าก็ทีแรกก็ว่าจะไปค่ายเอง อ่าก็เข้ามาอย่างนี้ เราทีแรกเราลงไว้วันที่ วันที่ วันอาทิตย์วันจันทร์น่ะนั่นแหละเต็มที่เลย
นี่มีตู้แอร์ด้วยสบายเลยครับคันนี้
มีฟางวันนี้ นั่นน่ะ นั่นเข้าเดินเข้าไม่ค่อยรูดเท่าไหร่นะ
ไม่รูดอืม
ไม่รูด
ปกติมันจะเป็นร่องไปเลยนะ
ใช่
อันนี้มันไม่ค่อยมีไงก็เดินอย่างเงี้ยเดินข้ามเดินข้ามไง
อ่า เขาบอกว่าไม่มี
เออ
ก็เขาเก็บไปแล้วนะเขาบอกเขาบอกไม่มี คนเก็บอ่ะเขาบอกน้อยมาก
แปลงแปลงเราไม่ได้เปลี่ยนด้วยไงมันก็ดีไง
ใช่ นั่นแหละ
มีก็แค่มาตามเขาปลูกหน่อยๆ
โอ้นี่นี่ถ้าอีนั้นไม่ถ้าไม่ลงแปดห้าก็ได้ห้าเจ็ดสบายเลย
อืม อืม
อ่า ชอบใจเม็ดมันช่วยดิ
ลองดู
เนี่ยซี่ข้าวอย่างเงี้ยกำลังหนักเลยเนี่ย
ใช่ครับ
ถ้าไปอีกสองวันจะจะแห้งแล้ว
จะเริ่มนี่แหละเออ
อ่า ถ้าเรากล่าวว่าจะ
แต่นี่มันสุกดีครับสุกเนี่ยโคนมาหมดเลย
อ่าซุกเสมอนะ อ่า
สุกเสมอสวย
ใช่
อย่างนี้ยิ้มได้อย่างนี้ยิ้มได้
ถ้าเราลงไว้เราลงไว้วันที่เนี่ยทำไมก็อย่างนี้ที่เราจะไปค่ายเองนะ
ครับ
จะได้จะได้ราคาหน่อย มันจะเป็นอย่างเงี้ย
ถ้าข้างนอกก็ตีให้เท่าไหร่นะเจ็ดสอง
เข้ามาตีให้พวก เจ็ดพันเจ็ดพันร้อยข้ออีกร้อยหนึ่งแล้วคนนี้เจ้ามาเองมาแล้วเข้ามาข้อเข้าวางมัดจำเลยหมื่น
เจ็ดพันร้อยเออ เออ โอ้โห
แล้วคนนี้
เนี่ย
เลยโทรไปบอกว่าอ่าไอ้นั่นเข้าใจ
ครับ
มันบอกได้เยอะอีกหน่อยเอาผมให้
อ
อ่าเราก็เลยได้ไปโชคดีไป
ืม ดีไปราคาราคา ราคาไหวอยู่อย่างนี้ เจ็ดพันปลายก็อยู่ได้แล้ว
ตอนนี้มันก็ไม่ค่อยมีนะพี่แม่ง
ไม่มีไม่มีรีบเลย
รวมเจอต้องเม็ด ต้องเม็ด
นี่แค่จะดูรีบแบบดูตามไอ้นี่ ตามขี้ฟางนี่ก็เยอะเลยอันนี้ไม่มี
ใช่ ใช่ มันมาเตี้ยต้องน้าซ้ำน้าลินแค่นั้นตอนออกก่อนเข้าโดนก้นจุดนั้น
อืม แล้วที่ติดกำแพงเป็นไงบ้างครับมันมันเขียวปะ
ต้องเที่ยว
เขียวเลย
อ่าตาลวงจะไม่ค่อยก้มกว่านี้
ติดติดกำแพงมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วครับ
ใช่
อืมมันก็จะเป็นทั้งแถบแหละ
นั่นแหละ
แต่มันแค่หน้าเดียวแค่นั้นแหละ ไม่เกินสองเมตร ข้าวอย่างนี้มันเหมือนข้าวหอมเลยเนาะมันมันเหมือนข้าวหอมจริงๆ
ช่วยจัดดูถ้าดูยอนเนี่ยช่วยเลยพี่แม่
ครับสวยเดี๋ยวก้มเนียนเลย ตอนนี้คือบรรยากาศการเกี่ยวข้าวนะครับผม นายี่สิบไร่เศษๆนะครับผมก็เรา มาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ก็ พามาดูนะครับผมวันนี้ สายพันธุ์ห้าเจ็ดนะครับผมเนาะข้าวสวยรวงดีนะครับ อยู่กันวันนี้นะฮะ ทีมงานเกี่ยวของ ปานเจริญการช่างนะครับ ตอนนี้เจ้าของรถเกี่ยวอยู่ที่หลักชัยนะฮะ บรรยากาศข้าวดีๆนะครับผมสวยๆเลยนะฮะ นำมาฝากให้ทุกคนได้เห็นกัน รับชมกันสดๆกลางท้องนาเลยนะครับผมวันนี้ ปานเจริญการช่างครับมาเก็บเกี่ยวให้นะฮะ วันนี้เก็บเกี่ยวกันที่ลาดบัวหลวงนะครับผมเจ้าของรถเกี่ยวอยู่ที่ หลักชัยเรานะฮะใกล้ๆนะฮะ ก็มีบรรยากาศนะครับผมมาฝากให้ทุกคนได้รับชมกันแล้วกันนะครับผมวันหน้าเจอกันใหม่ครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนกับบรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับผมสวัสดีครับ